โอ้ยอดผมกลางไม้บรรทัดอย่างสวย
เกอร์โยก
โอ้จ้าผมโยกหลบ อย่างเงี้ยครับ ถ้ามั่นใจว่า damage พอก็จับจับไปเลยครับ นี่อ๋อมียิงกระสุนใส่ด้วยโอ้โห ก็จะเท่ นี่ไงผมตีธรรมดาด้วย เออสุดยอด โอเคมีท่า warp ด้วยหกเก้าเก้า เคเค ต้องเหล่ท่อขนาดนี้เลยหรือเปล่า โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับท่านผู้ชมผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้อยู่การ draft เกมนะครับดอยสอนทุกคนเป็น เด็กกอเบาะนะครับในการ draft ตัวให้เพื่อนโอเคนะฮะโดย skin ใหม่ของเอสเตอร์นะครับเซนโซโอเคนะครับก็มาเรื่องของการขายนะครับแล้วก็เพลงคู่ใจนะครับก็เดี๋ยวไปกด audition พร้อมกันดอยเลย โอเคไอ้เหี้ยกดซื้อยังไงวะเนี่ย skin นี้เนี่ยมันก็จะขายที่หกร้อยเก้าสิบเก้าคูปองนะสำหรับ skin นี้นะของ Aleister นะครับนะฮะก็กดซื้อกันไปเลยนะเพื่อไม่ให้เป็นการเผากระเป๋าตังค์นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่า นะครับตรงนี้
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
เชคเคทำไม Aleister กูมันหล่อเท่ขนาดนี้มาครับมาสู่การรีวิวกันต่อนะสำหรับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
อเลสเตอร์เซนโซนะโอ้โหลอยเป็นกาลีเลยทีนี้ <laughs> โอเคไหนๆก็เป็นคลิปการเล่นเอ่อ Aleister เราจะมาสอนวิธีการเล่นนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ง่ายมากๆนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ยังเล่นเกมนี้ไม่ช่ำชองแต่ว่าอยากจะเล่นกับเพื่อนนะครับตัวนี้มันสามารถเป็นตัวเติมที่ดีได้เพราะมันจับแล้วไม่ว่าจะเซียนแค่ไหนก็ต้องยืนนิ่งๆนะครับเจอตัวนี้ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ดอยแนะนำกันในตอนที่ยังเล่นไม่ช่ำชองมากแล้วอยากจะเอามาเล่นเนี่ย ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับมันเคลียร์ creep ง่ายนะครับเดิน creep สบาย เนี่ยวาง skill เดียวก็ creep ก็ตายหมดแล้ว วางหนึ่งพร้อมสองก็เคลียร์ creep ได้หมดหมด wave แล้วอะไรเงี้ยครับ หนึ่งนะครับ ให้ผมไปเดิน gank กันแล้ว ผมอยากได้ creep ตรงนั้นมากเลยอะทำไงดี เฮ้ยผมได้โอ้โหสุดยอดอะปา skill แล้วมีเป็น stat ขึ้นมาได้ ตาม เรียกมันว่าไม้บรรทัดนะครับอันนี้ใครเดินผ่านก็ตันนะครับ เป็นตัวที่เล่นง่ายมากครับทำไงก็ได้ครับให้ตัวเองเวลสี่ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเราก็แค่กดปุ่มนั้นให้ถูกจังหวะนะครับเราก็จะเก่งแล้วตัวนี้ รออย่างเดียวเลยมา ผ่านไปครับสองจังหวะโอ้โหเจ็บมากครับเจ็บมาก เขาไม่ตายครับ ไม่น่าเชื่อเขารอดไปได้ยังไงมันคือมีกับสุดเทพแล้ว จังหวะนี้ครับผม ก็ผมรอแถวนี้ดีกว่า ไม่ได้ผมต้องรอกับเพื่อนนะครับ ตัวนี้อยู่ใกล้เพื่อนไว้นะครับ ถ้าเราจับแล้วมีเพื่อนอยู่ก็คือสบายละโอ้ยอดผมกลางไม้บรรทัดอย่างสวย อ้าวจ้าผมโยกหลบ แบบดิจิตอล นี่เมื่อกี้ผมวางไม้บรรทัดแบบ มั่วๆนะครับ แต่มันโดน <laughs> สวยเลยเมื่อกี้อ้อยโดดโดนพร้อมกับเอลสุมีการเล่นตัวก็จะแค่นี้ครับ วางท่าหนึ่งให้โดน ใช้ท่าสองอันติจบ แปะ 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 เนี่ยครับ คือขอแค่มีเพื่อนที่ ยัง มีความคิดอยู่บ้าง เราก็จะได้คิวได้ง่ายๆนะครับในระยะ เพราะตัวนี้ก็เป็นตัวที่บ่นเพื่อนบ่อยมากเฮ้ยทำไมมึงไม่ตีวะประมาณนั้นครับ มันก็เลยเหมาะสำหรับการเป็นโค้ชมากๆ skin ถือว่าเข้าทำได้เข้าขามากๆนะครับ พอเสก skin นี้ขึ้นมาก็เป็นโค้ชเลยก็คือแบบบ่นอย่างเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนไม่ตี <laughs> วิธีการเคลียร์ creep สุดง่ายนะครับก็ปาท่าหนึ่งไว้นะครับแล้วปาท่าสองไง creep ก็จะเดินมาชนแล้ว creep ก็จะหายหมดเห็นไหมเคลียร์ creep อย่างง่าย เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ก็สามารถเคลียร์ creep ได้นะครับ เราสามารถเคลียร์ creep ไวที่สุดได้ โดยที่การฝึกใช้ท่าหนึ่งกับท่าสองต่อเนื่องกัน นะครับ ไม่ยากครับไม่ยากตัวนี้เล่นไม่ยากเล่นโคตรง่าย แล้วก็เวลาคุณคิดว่าคุณจะเจอคนเทพอีกฝั่งนะยิ่งไต่ rank นะแล้วคุณเจอฟอร์เรนสุดเทพนาคอสสุดเทพนะตัวนี้สามารถแก้ปัญหาให้ได้นะครับแนะนำให้หยิบไปเล่นกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่คล่องมากจริงคนคล่องก็เล่นได้นะครับแต่ไม่คล่องก็เล่นได้เหมือนกัน เราสามารถจับได้หมดนะครับทงแทงอะไรอย่างเงี้ยขอแค่มั่นใจว่ามีเพื่อนรอกระทืบอยู่นะครับเราก็วางจับใครก็ตายครับ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ชนะแล้วครับเกมมันก็เล่นแค่นี้ครับ Aleister เรื่องจะยากหรือไม่ยากมันอยู่ที่ว่าฝั่งเขาโถมหาเราได้ไหม นะครับถ้าเขาโถมหาเราได้หมดเราก็จะเหนื่อยหน่อย แล้วก็วางไม้บรรทัดเราไปครับวางท่าสอง ก็เคลียร์ creep ได้นะรถก็รถถังก็ตายอะไรก็ตาย โอ้ผมขอโทษ นี้เรามี damage ไม่พอยอมยอมเข้าไปก่อนนะครับ จะจับแทงเนี่ยต้องการแบบความแม่นยำนิดนึง อย่างเงี้ยครับ ถ้ามั่นใจว่า damage พอก็จับจับไปเลยครับ ดูจังหวะเพื่อนนิดเดียวจับมือใหม่เดาว่าตัวนี้ ทำให้คุณสามารถดูเล่นเก่งขึ้นมาทันทีได้ ตันนะบางมา นะเขาเข้าเป้ามาก็จับปุ๊บเห็นไหม เขาก็กลายเป็นคนเล่นไม่เป็นเลยฝั่งเพราะเขายืนนิ่งๆตัวนี้นี่เรียกว่าทำให้ไม่ว่าฝั่งจะเป็นคนเล่นเก่งหรือเล่นไม่เก่งก็ยืนนิ่งเหมือนกันครับเขาเท่าเทียมฮะตัวเล่นง่ายไหม <laughs> อีกฝั่งไม่มีรีเลือดนะก็ไม่ต้องออกตัดเลือดนะออก ออกของออกแข็งอะไรได้ปกติเฮ้ยเมื่อกี้ไม่ทันดู ulti เหมือนเหมือนมียิงจิ้วๆอะ
The six players game never stops.
โอเคคลิปโคตรง่ายเลย โอ้ โอ้ ยิงดอยไม่ใช้ flicker เลยนะครับเนี่ย
Find the right position.
แปลกมากๆเขาไม่มีจังหวะให้ flick เลย
ช่วยดู
โอ้ข้างบนสองตัว
Pay attention to the details.
โอ้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แย่แล้วครับ ผมเสียเลือด เฮ้ยเขาเห็นได้ยังไง
Flicker ยังไม่พร้อม
โอ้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 ลวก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  แปลกๆครับทำไมเกมผมเริ่มเล่นไม่ง่ายแล้ว
Time matching.
ไอเคมีท่า warp ด้วยหกเก้าเก้า
พีเหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เชดเค มันต้องเหล่ท่อขนาดนี้เลยหรือเปล่า จริงถ้าออก damage ก็ออกอย่างนี้ไปก่อนได้
The glory of victory isn't just for the players on stage, but also for those behind the scenes.
เนี่ยพอเดินเข้าป่าอะไรเงี้ยครับกดจับรัวๆได้นะครับเดินพร้อมเพื่อน โอ้เราต้องมาช่วยบนหน่อยแล้วแหละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บนเราหนักหน่วงมากครับ
Strength is also a
Your tower has been destroyed.
มีอ๋อมียิงกระสุนใส่ด้วยโอ้โห
Onslaught.
ก็จะเท่ <laughs> อย่างมีมยิงกระสุนใส่ปิ้ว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 เมื่อกี้ดอยไม่วางท่าสองเลยแต่ดอยรีบนะครับเมื่อกี้ถ้าถ้าไม่รีบแบบไม่ต้องวางท่าสองก่อนก็ได้นะครับได้ damage เยอะกว่าแต่ว่า บางจังหวะมันต้องแบบรีบอ่ะมีเพื่อนอยู่มีเพื่อนช่วยตีก็ไม่เป็นไรไม่ต้องคัดไม่ต้องกลัว damage ขาดนะครับ
Find the right position. Banning strong heroes can't stop me from
Your team has destroyed a tower.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
นี่ครับ โอ้โห ง่ายๆครับกลัวเขาเข้ามาก็วาง
Your
ไม้บรรทัดไว้
destroyed a tower.
เขาก็จะขี้เกียจเข้ามาเองครับ
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้โอ้เจ็บปวดเจ็บปวดเจ็บปวดโอ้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 ลวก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  <laughs> จริงๆอันนี้ตอนนี้เจอตัวแพ้ทางกันนะกาลีอะไรเงี้ยลัมเบอร์อะไรเงี้ย มัน <laughs> เป็นตัวนอกระยะหมดเลยแล้วก็สามารถทุบเราได้หมดเลย ถ้าเราเปิด ulti สุ่มสี่สุ่มห้าเราโดนรังแกได้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับวันนี้ตอนนี้เราช่ำชองไม่แต่ปกติมันไม่ได้เจอตัวแก้ไงปกติเราเจอลิเลน่า อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบไม่ได้รังแกเรามากเดี๋ยวเจอ fighter ช้าๆฟอลงฟอร์เรนอะไรเงี้ยมันก็สบายอยู่มึงนะเพื่อนผมกำลังโดนหนักหน่วงมาก กำลังช่วยเพื่อน
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
ปิ้ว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 
Bloodbath.
Next time, remember to use your brain in the game.
นี่ไงผมตีธรรมดาด้วย
Legendary.
เออสุดยอด
Dominating.
<laughs> แรงมาก <laughs> ถ้าสองแรงถ้าฆ่ามันตายแบบไม่ต้องเดินได้เลยเหรอเนี่ย เนี่ยผมโหดอยู่ ตอนนี้ผม cooldown เท่าไหร่เนี่ยสี่สิบเปอร์แล้วมี buff ฟ้าด้วย ไม่รวมรองเท้าก็เท่าไหร่ยี่สิบห้า cooldown ตอนนี้ก็สามห้าแล้วนับแค่ ulti cooldown นะ
An
เพราะยังไงท่าหนึ่งท่าสองเราไม่ได้กะใช้บ่อยเลยขนาดนั้นหรอกมันมาก็ใช้ไม่มาก็ไม่ต้องใช้
Follow my lead.
แต่ตอนนี้แรงสุดๆเลยดอ full damage นะดอยไม่ได้เล่นสายป่วนป่วนจริงใครเล่นป่วนก็ออกแข็งออกอะไรได้นะครับมันเล่นยังไงก็ได้แต่ว่า damage อะต้องการแค่ Agony นอกนั้นไม่ได้ จำสำคัญสำคัญมากหรอก
Pay attention to the details. Some are born for the arena, no matter the role.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Legendary.
Next time, remember to use your brain in the game.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated.
<laughs> เก็บได้
Perfect tactics are a form of art.
Your team has destroyed a tower.
You've been banned.
นะครับใครเข้ามาก็กดจับได้เลย
Destroyed a tower.
ตอนนี้หลบ skill ไปก่อนนะครับ
Find the right position.
กลางโอ้โหโอ้โหโอ้โหลวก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 
Legendary.
โอ้โห
An enemy has been defeated.
ผมเข้าไปนัวข้างหลังแล้ว
Double kill.
ทั้งเกมนี้ผมใช้ flick ยังครับเนี่ย
Your team has destroyed
เอาใช้ flick เนี่ยไปโอ้โหสุดยอดครับนี่แหละครับแค่นี้แหละครับ คุณก็จับได้แล้วนะฮะ Aleister ไงตัวง่ายๆที่ลงตัวนะครับพร้อม skin ใหม่หกเก้าเก้าเท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวนะครับเป็นตัวที่ รีวิวง่ายมากๆนะครับ โอ้ my god นะฮะประมาณนี้
There is indeed an answer.
ครับก็เป็นไงบ้างสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของ Aleister นะครับ
It's in the mind of the one.
เซนโซนะฮะก็เป็น skin ที่ค่อนข้างสวยมากแล้วก็เพลงดังมากนะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบ Aleister ที่บินได้นะครับก็ร่างนี้จะเป็นร่างแรกหรือเปล่าร่างอื่นมีบินนะถ้าเราจำไม่ได้น่าจะเป็นร่างนี้ร่างแรกนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ค่อนข้างเยอะนะราคาค่อนข้างไม่แพงนะจับต้องได้หกเก้าเก้าเท่านั้นนะไม้รูปแบบการขายนะก็ไปสามารถมาจับจองกันได้สำหรับ Aleister นะครับประมาณนี้นะสำหรับ meta นี้ Aleister มันก็เป็น draft แค่เฉพาะทางนะเอาไว้เจอตัวลำพริ้วๆหยานฟอร์เรนนาคอสอ้อยอะไรเงี้ยมันก็ใช้ Aleister แก้ได้แต่ว่ามันก็จะต้องมีตัวคอยโตนะทำให้มันยืนได้นะครับประมาณนี้ครับก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะมีคลิปอะไรต่อนั้นก็ฝากติดตามนะครับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน